เป็นภูมิคุ้มกัน
24 เมษายน 2564 เมื่อตอนแดดร้อนๆ มากั้นตะข่ายให้ไก่นะ ให้มันออกมาสู่โลกภายนอก มันก็ไม่ยอมออกเนี่ย สักพักฝนตก เนี่ยตะข่ายเนี่ย ซื้อมาเท่าไหร่วะ300 กว่าบาทอะ300 หรือ 400อะไรเนี่ย กิโลละ180อะขายเป็นกิโลนะอวนดักปลา กิโลละ180ซื้อมา4 กิโลกว่านู่น เจ๊เก็บผัก พอแดดร่มก็นี่ มาทำ ที่ตั้ง นี่เลี้ยงไส้เดือนนะ มีกี่กระถางแล้วเนี่ยมีกี่กระมังเนี่ย2 4 6 8 10กระมังแล้ว ตอนซื้อมามี4กระมังนะ อันนี้เลี้ยงในดินเนี่ย ลองเลี้ยงในดินนี่เป็นไงบ้าง นี่เอาดินมาแล้วก็เอาขี้วัวใส่ แล้วก็ เอาไส้เดือนใส่ไปหน่อยนึง ให้มันอยู่ในดิน เลี้ยงไส้เดือนพัน AF วันนี้วันที่24 เมษายนซื้อมาตั้งแต่วันที่15 มีนา เขาบอก20 วันให้ร่อนออกผมไม่ได้ร่อนหรอกผมก็เติม ไปให้มันแล้วก็ เอาข้างบนอ่ะไปใส่ต้นไม้ ทำร้านให้มันเนี่ย เมื่อวานในสกิลิน มาตัดไม้ไผ่ให้ ลูกพี่โหน่ง เอาห่านมาให้ด้วย นี่ในโอ่งนี่เลี้ยงหอยนะ หอยขม เมื่อเช้าลง ตักน้ำดู ก็ยังมีนะ วัวสอง